สมาคมปลูกถ่ายอวัยวะและองค์กรสาธารณสุขมุ่งเป้าปลูกถ่ายไต ให้กับ 3,000 คนในปีเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดโรคไตในระยะยาว ในการประชุมวิชาการปลูกถ่ายอวัยวะประจำปี ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 30-31 ตุลาคม 2568 ที่กรุงเทพ สมาคมปลูกถ่ายอวัยวะแห่งประเทศไทย รวมกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข และสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช ได้เสนอแผนที่มุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง ที่ได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายไตขึ้นเป็น 1,500 รายต่อปีและในภายหลังจะเพิ่มเป้าหมายเป็น 3,000 รายต่อปี ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการบำบัดโรคไต ในระยะยาวเช่นฟอกไตหรือล้างไต แต่ที่น่าสนใจคือการประชุมนี้ได้เผยแพร่ข้อมูลว่าการผ่าตัดปลูกถ่ายไตมีค่าใช้จ่ายประมาณ 450,000 บาทต่อราย ซึ่งสปสช.กำลังพิจารณาการกำหนดอัตราชดเชยในระดับนี้เพื่อเป็นแรงจูงใจ ให้กับโรงพยาบาลในการเพิ่มจำนวนการปลูกถ่ายไต นอกจากนี้สมาคมปลูกถ่ายอวัยวะยังต้องการเพิ่มสิ่งจูงใจ ให้กับผู้บริจาคไตที่ยังมีชีวิต ทั้งในด้านค่าชดเชยการตรวจสุขภาพก่อนบริจาคและการสนับสนุนเทคนิคผ่าตัดแผลเล็ก ซึ่งช่วยให้ผู้บริจาคพักฟื้นในโรงพยาบาลได้เร็วขึ้น และลดภาระของผู้บริจาค แต่ที่น่าเห็นได้ชัดเจนคือการรับบริจาคและปลูกถ่ายไต ในประเทศยังมีปัจจัยที่เป็นอุปสรรคประกอบด้วยความไม่เข้าใจ และทัศนคติที่ไม่ดีต่อการบริจาคอวัยวะการจัดระบบการรับบริจาคและดูแลผู้บริจาคในโรงพยาบาลที่ยังไม่เข้มแข็งจำนวนทีมผ่าตัดนำอวัยวะออกจากผู้บริจาคที่ไม่เพียงพอและศักยภาพของศูนย์ปลูกถ่ายไตในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขยังต้องพัฒนาอีกมาก กระทรวงสาธารณสุขจึงได้กำหนดนโยบายให้ศูนย์ปลูกถ่ายไต ในแต่ละเขตสุขภาพเพิ่มจำนวนการผ่าตัด ให้ได้อย่างน้อย 100 ไตต่อปีพร้อมกับเพิ่มจำนวนทีมผ่าตัดเก็บอวัยวะในแต่ละเขตสุขภาพเป็น 2 ทีม กระทรวงสาธารณสุขยังมีแผนการเพิ่มช่องทางและการสื่อสาร เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและมีความสนใจในการบริจาคอวัยวะมากขึ้น พร้อมกับพัฒนาระบบค้นหาผู้บริจาคอวัยวะสมองตายเชิงรุกเพื่อเพิ่มจำนวนผู้บริจาคสมองตาย สปสช.กล่าวว่าการตั้งเป้าหมายในการปลูกถ่ายไตจำนวนมากต้องการงบประมาณที่สูงขึ้น ซึ่งจะต้องปรับงบประมาณในแต่ละปีตามจำนวนผู้ป่วยที่ผ่าตัดจริง หากมีความจำเป็นต้องขอเพิ่มงบกลางปีสปสช.พร้อมที่จะหารือ และทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อตอบสนองเป้าหมายให้ได้มากที่สุด แต่ที่น่าสนใจคือการเพิ่มค่าชดเชยในการผ่าตัดปลูกถ่ายไตเป็น 450,000 บาท ต่อราย ยังไม่ได้รับการอนุมัติอย่างเป็นทางการแต่ได้ผ่านการพิจารณาในระดับคณะทำงานเบื้องต้นแล้ว ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับแนวทางการปลูกถ่ายไตในประเทศไทยคืออะไร?